ราชาลูกหนังทั่วโลกขอเสนอ ลาทีปีเก่า 5 เป้าหมายหลักของแมนยูปี 2025 แมนยูปิดฉากปี 2024 ด้วยผลงานสุดเลวร้ายจากการปราชัย 4 นัดรวดในทุกรายการ และรั้งอันดับ 14 ของตารางพรีเมียร์ลีก แม้เกมแรกของปี 2025 ปีศาจแดงจะยังต้องเผชิญกับมรสุมลูกใหญ่ที่ต้องบุกไปเยือนลิเวอร์พูลทีมจ่าฝูงในเกมแดงเดือด แถมต่อด้วยการออกไปเยือนอาร์เซนอลในเกม FA ครับแต่ยังไงซะพวกเขาย่อมต้องตั้งเป้าหมายสำหรับปีงูเล็กในทางบวกเป็นธรรมดา และนี่คือ 5 เป้าหมายที่รูเบน อโมริมต้องแก้ไขสถานการณ์ให้ผีแดงให้ได้ เพื่อพาทีมสร้างผลงานที่ดีขึ้นในครึ่งหลังของซีซั่น 1. เกมหนีตาย ในฐานะทีมยักษ์ที่ทุ่มเงินเสริมทัพเป็นประจำแทบทุกตลาดจึงเป็นไปไม่ได้เลยที่แมนเต็ดจะต้องหวาดผวากับโอกาสหล่นไปเล่นในแชมเปี้ยนชิพ อย่างไรก็ดีในเมื่อฟอร์มของพวกเขารูดมหาราชอย่างที่เห็น และสะสมความพ่ายแพ้ในเกมลีกมากถึง 9 นัดแล้ว โอกาสที่ต้องกระเสือกกระสนกับการหนีตายจึงเป็นไปได้มากกว่าการพยายามคว้าอันดับท็อปโฟร์ดังจะเห็นว่าณขณะนี้แมนยูไนเต็ดมีแต้มห่างจากโซนตกชั้นแค่ 7 แต้มเท่านั้น และแพ้มากกว่าทั้งคริสตัลพาเลซและเอเวอร์ตัน 2 ทีมที่อยู่ต่ำกว่าพวกเขาซะอีก หลังเจ๊งชัยเกมลีกมากถึง 5 จาก 6 นัดหลัง ยิ่งเกมหน้าที่ต้องบู๊กับเรดแมชชีนมันจึงพอจะคาดเดาสถานการณ์ล่วงหน้าได้ว่าจะเป็นอีกเกมที่ผีแดงซอแววไม่มีแต้มติดมือ โอกาสตกอันดับในตารางลีกของสโมสรจากโอลด์แทฟฟอร์ดจะมีสิทธิ์เป็นไปได้ ด้วยเหตุนี้แมนยูไนเต็ดจึงไม่อาจประมาทกับสถานการณ์ดังกล่าวได้อีกแล้ว หากจะมองกันที่ฟอร์มการเล่นและสรุปด้วยประโยคที่ว่าใครเขาแพ้แมนยูกันในทางกลับกันหากอโมริมพาทีมบุกไปคว้าผลลัพธ์ที่แอนฟิลด์ได้ ซึ่งอาจเป็นการแบ่งแต้มกับเจ้าบ้านเป็นอย่างน้อย มันก็อาจเป็นนิมิตหมายอันดีต่อการเริ่มต้นปี 2025 2. มุ่งเป้าถ้วยยุโรป ไม่เพียงอันดับในลีกจะเลวร้ายแมนยูไนเต็ดร่วงตกรอบถ้วยคาราบาวคัพไปแล้วในเกมบุกไปแพ้สเปอร์ 4-3 นอกจากนี้เกม FA คัพที่รออยู่ในเดือนนี้ ผีแดงต้องออกไปเยือนอาร์เซนอลด้วยโอกาสล่องจุนฟุตบอลถ้วย 2 ใบในประเทศจึงแลดูมีความเป็นไปได้ และในเมื่อแมนยูไนเต็ดไม่ดีพอที่จะลุ้นท้าทายอันดับท็อปโฟร์พวกเขาจึงจำเป็นต้องโฟกัสไปที่ศึกยูโรปาลีกเป็นอันดับแรก หากอโมริมหวังสร้างเกียรติประวัติให้กับตัวเอง เหมือนที่เอริกเทนฮากได้แชมป์คาราบาวคัพและ FA คัพแม้กุนซือชาวเมืองกังหันลมจะสร้างชื่อได้ไม่ดีพอในลีกอังกฤษ 3. โละแข้งส่วนเกิน ถึงตอนนี้ตลาดนักเตะในเดือนมกราคมเปิดตัวแล้ว มันจึงเป็นโอกาสที่แมนเต็ดจะได้โละทิ้งแข้งส่วนเกินหลายราย ที่ไม่อาจพาทีมประสบความสำเร็จได้ นอกจากจะเป็นการประหยัดรายจ่ายด้านค่าแรงแล้ว การขายนักเตะทิ้งในเดือนนี้ยังจะทำให้ทีมมีรายได้นำมาซื้อนักเตะใหม่ด้วย เพื่อไม่ผิดกฎการใช้จ่าย จากที่สื่อพากันลืออโมริมต้องการโลกาซิเมโรและคริสเตียนเอริกเซนเป็น 2 รายแรกขณะที่อันโตนี่ได้รับความสนใจจากเรอัลเบติสแต่อาจเป็นสัญญาขอยืมตัว นอกจากนี้เชื่อกันว่ามาคัส แรชฟอร์ดอยู่ในลิสต์ที่กุนซือโปรตุเกสต้องการกำจัดทิ้งเช่นกัน แต่ปัญหาคือเขามีค่าแรงสูงจึงน่าจะยากที่จะมีสโมสรไหนสนใจซื้อตัวกองหน้าเลือดผู้ดีไปร่วมทีม จะอย่างไรก็ตามต้องยอมรับความจริงกันว่าผีแดงมีนักเตะในขุมกำลังสำรองที่มากเกินไปแถมไร้ซึ่งคุณภาพแทบทั้งสิ้นไม่ว่าจะเป็นวิกเตอร์ ลินเดเลิฟ จอห์นนี่ อีแวน โจชัว เซิร์กซี ไทเลลมาเลเซียมันจึงย่อมดีกว่าที่สโมสรจะลอยแพพวกเขาเหล่านี้เพราะยังไงซะทั้งหมดก็ไม่อาจยกระดับทีมได้ 4 เซนกองหน้าตัวตึงแม้จะเคยประกาศในช่วงเข้ามาคุมทีมแมนยูไนเต็ดใหม่ๆว่าจะไม่แตะต้องนักเตะของสปอร์ติ้งลิสบอนอย่างแน่นอนในช่วงเดือนมกราคมเพื่อแสดงความเคารพต่ออดีตสโมสรแต่ในเมื่อสถานการณ์ของถิ่นโอลด์แทรฟฟอร์ดไม่สวยงามอย่างที่อโมริมวาดภาพสุดหรูเอาไว้ในใจความคิดของเขาจึงเปลี่ยนไปเป็นธรรมดาจะจริงหรือเท็จอย่างไรก็ต้องรอดูกันหลังสื่ออ้างว่ากุนซือชาวเมืองฝอยทองร้องขอให้บอร์ดทุ่มเงินคว้าวิกเตอร์โยเคเรสกองหน้าทีมชาติสวีเดนมาร่วมทีมตั้งแต่เดือนนี้เลยเนื่องจากผีแดงไม่มีหัวหอกที่สามารถพึ่งพาอาศัยได้ดังจะเห็นว่าทีมไม่มีสกอร์เลยใน3เกมหลังถึงอย่างนั้นก็เถอะก่อนจะเซ็นสัญญากับนักเตะใหม่แมนเต็ดจำเป็นต้องขายใครบางคนในทีมออกไปก่อนเนื่องจากเทนฮากใช้เงินเสริมทัพในช่วงซัมเมอร์ไปร่วม200ล้านปอนด์แล้วแต่แน่นอนว่าไม่ใช่เรื่องง่ายเนื่องจากดาวเตะผีแดงแต่ละรายล้วนได้ค่าแรงก้อนโตซึ่งสโมสรอื่นไม่พร้อมจ่าย 5. คาบ้านพอได้แล้วคำว่าคาบ้านแค่พูดก็เจ็บแต่ชั่วโมงนี้โอลด์แทรฟฟอร์ดไม่ได้เป็นสนามที่น่ายำเกรงของฝ่ายตรงข้ามอีกต่อไปแล้วเพราะที่แน่ๆ4เกมหลังที่ผีแดงปราชัยมันเป็นการแพ้ในบ้านถึง2นัดแถมพวกเขายิงประตูไม่ได้เลยด้วยจากผลงานโดนบอร์นมัธและนิวคาสเซิลบุกมาอัด3-0 และ 2-0 ถือเป็นเรื่องเลวร้ายมากสำหรับผีแดงในยุคนี้เนื่องจากในเกมลูกหนังการได้เล่นในบ้านถือเป็นข้อได้เปรียบคู่แข่งทั้งเรื่องของความจัดเจนสนามและการมีกองเชียร์ของตัวเองตะโกนร้องเพลงให้กำลังใจ อย่างไรก็ดีมันกลายเป็นเรื่องน่าเศร้าที่เรดเดวิลแพ้ได้แพ้ดีในเกมเหย้าและเป็นการพ่ายแพ้แบบดูไม่จืดซะด้วย รวมทั้งสิ้นในปี 2024 แมนยูไนเต็ดลงเล่นในบ้านทั้งสิ้น 25 นัดในทุกรายการแต่พวกเขากำชัยได้แค่ 13 นัดและแพ้ไปถึง 7 นัด ไม่ต้องบอกก็รู้ว่าด้วยผลงานระดับนี้แมนเต็ดจึงไม่มีสิทธิ์คิดฝันถึงการโกยแต้มขยับอันดับตารางลีกเพื่อลุ้นคว้าตำแหน่งท็อปโฟร์ก่อนหน้านี้ในซีซั่น 2022-2023 เทนฮากเคยพาทีมสร้างผลงานนัดเหย้าได้อย่างแข็งแกร่งเนื่องจากแมนเต็ดแพ้คาบ้านแค่ 2 เกมเท่านั้นในทุกรายการหากแต่อโมริมจะเดินตามรอยอดีตกุนซือชาวเมืองกังหันลมได้หรือเปล่าสาวกเรดอาร์มี่กำลังรอลุ้นด้วยใจระทึกนับจากนี้เป็นต้นไป อยากติดทีมชาติ มาคัส แรชฟอร์ดปฏิเสธข้อเสนอมหาศาลจากซาอุ มาคัส แรชฟอร์ดกองหน้าแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดปฏิเสธข้อเสนอจำนวน 35 ล้านปอนด์ต่อปี จากสโมสรในประเทศซาอุดิอาระเบีย จากการเปิดเผยของเดลิเมลสื่อดังในประเทศอังกฤษ แมนยูไนเต็ดเตรียมที่จะขายแรชฟอร์ดในช่วงตลาดซื้อขายนักเตะรอบ 2 เดือนมกราคมนี้ หลังนักเตะน่าจะหมดอนาคตกับทัพปีศาจแดงในยุคกุนซือรูเบน อโมริม เพราะโดน drop ออกจากทีมในเกมที่ชนะแมนเชสเตอร์ซิตี้เมื่อช่วงปลายเดือนธันวาคมที่ผ่านมา อย่างไรก็ตามแรชชี่ซึ่งเป็นเด็กปั้นจากอะคาเดมี่แมนยูต้องการที่จะย้ายไปเล่นให้กับสโมสรที่สามารถทำให้เขามีโอกาสได้หวนกลับมาติดทีมชาติอีกครั้ง ด้วยเหตุนี้ทำให้นักเตะปฏิเสธข้อเสนอจำนวนมหาศาลจากทีมในศึกซาอุดิโปรลีก จากรายงานของเดลิเมลระบุว่าทีมในดินแดนเศรษฐีน้ำมันพร้อมทุ่มเงินค่าเหนื่อยมหาศาลให้กับแรชฟอร์ดพิจารณา ซึ่งว่ากันว่ามากกว่า 3 เท่าที่ได้รับจากแมนยูจำนวน 315,000 ปอนด์ต่อสัปดาห์เลยทีเดียว ทางนี้แรชฟอร์ดติดทีมชาติครั้งล่าสุดในเกมอุ่นเครื่องพบทีมชาติบราซิล เมื่อเดือนมีนาคมปีที่ผ่านมา แต่เจ้าตัวต้องผิดหวังที่หลุดทัพสิงโตคำรามทำศึกยูโร 2024 และตอนนี้เป้าหมายหลักก็คือการกลับมาติดธงอีกครั้งในยุคที่โทมัส ทูเคิลกุมบังเหียน หมดความเคารพไนเจล ริโอโคเกอร์อดีตกองกลางทีมแอสตันวิลล่าแสดงมุมมองว่าโจชัวเซิร์กซีหมดศรัทธาในตัวของรูเบน อโมริมแล้วหลังจากเขาถูกเปลี่ยนตัวออกตั้งแต่ครึ่งแรกเกมแพ้นิวคาสเซิลคารัง หลังผ่านไป 33 นาทีอโมริมเปลี่ยนเซิร์กซีออกทันทีโดยส่งค็อบบี้ ไมนูลงบู๊แทนเนื่องจากอดีตขุนพลทีมโบโลญญาทำหน้าที่ในบทบาทดังกล่าวไม่ได้จนทำให้ทีมโดนสอยตะข่าย 2 เม็ดหลังโดนเปลี่ยนตัวออกก่อนจบครึ่งแรกเซิร์กซีถูกสังเกตเห็นว่ามีน้ำตาหลั่งออกมาและทำให้ข่าวลือที่เขาตกเป็นเป้าหมายของยูเวนตุสในเดือนนี้ถูกประโคมหนักมากขึ้นอย่างไรก็ดีเดลิเมลรายงานเมื่อ1 มกราคมว่าพ่อค้าแข้งวัย 23 ปีที่ย้ายมาหากินในพรีเมียร์ลีกด้วยค่าตัว 35.8 ล้านปอนด์เมื่อช่วงซัมเมอร์โฟกัสถึงการช่วยให้ผีแดงมีผลงานที่ดีขึ้นและมุ่งมั่นที่จะต่อสู้แย่งตำแหน่งแม้จะรู้ดีว่าทีมม้าลายสนใจยืมเขาไปร่วมทีมด้านดิโอโคเกอร์ซึ่งเคยรับใช้เวสต์แฮมเช่นกันแสดงความเชื่อว่าเซิร์กซีหมดความเคารพที่มีต่อนายใหญ่เลือดฝอยทองแล้วหลังโดนเปลี่ยนตัวแบบโหดร้ายมันเป็นประสบการณ์ที่ย่ำแย่ของนักเตะและในฐานะนักเตะเมื่อคุณผ่านมาถึงจุดที่มีโมเมนต์แบบนี้คุณจำเป็นต้องคิดถึงความเป็นมนุษย์ริโอโคเกอร์เอ่ยกับ BBC เขาจะมองไปที่รูเบน อาโมริมและไม่เชื่อใจเขาอีกแล้วเขาสามารถมองเขาได้และจะพูดว่าอารุณสวัสดิ์บอสแต่ลึกๆแล้วเขาจะไม่เคารพเขาอีกอันหนึ่งเซิร์กซีลงเล่นให้ผีแดงทุกรายการในซีซั่นนี้ 26 นัดและยิงได้ 4 ประตู อโมริมเริ่มเสียวล้านภูเมืองผู้ดีปรับราคาเต็งเด้งกุนซือพรีเมียร์ลีกอัตราต่อรองกุนซือพรีเมียร์ลีกที่จะตกงานคนต่อไป 1 จูเลนโลเปตกีจากเวสต์แฮม 4-5 2 แอนส์ปอตเตโคกลูจากสเปอร์ 11-8 3 ชอนไดจากเอเวอร์ตัน 13-2 4 เป๊ปกอร์ดิโอลาจากแมนซิตี้ 10-1 5 ลุดฟานิสตรอยจากเลสเตอร์ 12-1 6 อีวานยูริชจากเซาท์แฮมป์ตัน 16-1 7 คีแรนแมคเคนนาจากอิปสวิช 20-1 7 ฟาเบียนฮือเซลเลอร์จากไบรตัน 20-1 9 เอ็ดดี้ ฮาวจากนิวคาสเซิล 33-1 10 รูเบนอโมริมจากแมนยู 40-1 ผีไร้เงื่อนไขลดค่าเหนื่อยนักเตะหากตกชั้น เดอะเทเลกราฟระบุว่าแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดไม่เคยใส่เงื่อนไขลดค่าเหนื่อยของนักเตะหากพวกเขาตกชั้นจากพรีเมียร์ลีกแมนยูไนเต็ดไม่เคยจบฤดูกาลในครึ่งล่างของตารางเลยในยุคพรีเมียร์ลีกและในสัญญาต่างๆมักจะมีการพูดคุยถึงการเพิ่มโบนัสเมื่อทีมได้ไปเล่นในแชมเปี้ยนลีกมากกว่าเงื่อนไขเมื่อทีมต้องตกชั้นอย่างไรก็ตามรูเบนอโมริมยอมรับว่ากังวลเรื่องตกชั้นหลังจากแมนยูไนเต็ดแพ้ถึง5จาก7เกมหลังสุดและหล่นลงมาอยู่อันดับที่14ของตาราง ปีศาจแดงหั่นค่าเหนื่อยลง 25% เมื่อพวกเขาอดไปเล่นแชมเปี้ยนลีกแต่เป็นที่เข้าใจกันว่าโดยปกติแล้วสโมสรจะไม่เจรจาเงื่อนไขการตกชั้นเมื่อทำการเซ็นสัญญาหรือต่อสัญญานักเตะ นั่นหมายความว่าในกรณีที่ต้องหล่นไปเล่นในลีกรองค่าจ้างจะยังคงเท่าเดิมมีการเปิดเผยตัวเลขทางการเงินที่ใช้ไปกับค่าจ้างนักเตะตลอดฤดูกาล 2023 ถึง 2024 จำนวนสูงถึง 364.7 ล้านปอนด์ความพ่ายแพ้ต่อนิวคาสเซิลยูไนเต็ดเมื่อคืนวันจันทร์ที่ผ่านมาทำให้พวกเขาห่างจากโซนตกชั้นเพียง 7 แต้มเท่านั้นฤดูกาลที่แล้วแมนยูไนเต็ดจบในอันดับที่ 8 ซึ่งถือเป็นผลงานแย่ที่สุดในศึกพรีเมียร์ลีกฤดูกาลสุดท้ายที่พวกเขาไม่ได้เล่นฟุตบอลยุโรปเลยก็คือซีซั่น 2014 ถึง 2015 จากนั้นก็กลับไปเล่นแชมเปี้ยนลีกได้อีกครั้งในฤดูกาลถัดมา หากชอบใจคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และกดกระดิ่งให้ด้วยนะครับขอบคุณครับ